ค่ะยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้เรามีนิทาน เพลย์โมบิล ครอบครัวโวเกลตอนเอมม่าอ๊วกบนเตียงมาฝากค่ะ <coughs> หนูรู้สึกไม่สบายเลย หนูเป็นอะไรเนี่ย อีอ้วก หนูทำที่นอนเลอะเต็มไปหมดเลย แย่จัง หนูต้องไม่ให้คุณแม่เห็นนะเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานนี้หนูแอบกินขนมเยอะไปหน่อย เลยปวดท้องอ้วกเต็มไปหมดเลย แล้วก็ถ้าคุณแม่รู้แล้วก็หนูต้องอดกินขนมแน่ๆเลย อืม ต้องรีบหาอะไรมาทำความสะอาดดีกว่า เจอแล้วกระป๋องน้ำแล้วก็ผ้า อืม เอาไปทำความสะอาดบนเตียง แต่ว่าเราต้องเติมน้ำก่อน จะเอาน้ำจากไหนดีนะ เอาน้ำจากชักโครกนี่ล่ะ เอาถังไปรองเอาไว้แล้วก็กดชักโครก อืม เย้ ได้น้ำแล้ว เอาไปใส่บนเตียงดีกว่า โอ้ หนักจังเลย จะยกยังไงดีเนาะ อืม ลองเอาวางไว้บนหัว แล้วก็ลาดลงไปในเตียง ฮะ อืม หนัก เอ้ย ได้แล้ว ล้างด้วยน้ำก็น่าจะสะอาดแล้วนะ แต่ทำไมมันดูสกปรกกว่าเดิมล่ะ อืม กลิ่นเหม็นจังเลย เราต้องหาน้ำหอมมาฉีด อืม คุณพ่อมีน้ำหอม กลิ่นหอมๆอยู่ ไปเอามาฉีดดีกว่า นั่น อยู่ในลิ้นชักตรงนั้น แต่ว่า ลิ้นชักมันสูงจังเลย อืม จะเปิดยังไงดีนะ ค่อยๆปีนจากตรงนี้ดีกว่า ปีนบนอ่างละ อ่างอาบน้ำนี่ล่ะ อืม ถึงแล้ว ค่อยๆเปิดออกมาดีกว่า ได้แล้วน้ำหอม เอาไปฉีดใส่บนเตียงดีกว่า เอ๊ะ มันเปิดยังไงนะ หมุนตรงฝานี้ละกันเนาะ ง่ายดี หมุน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  แล้วก็ฉีดใส่ลงไปในเตียง เย้ สำเร็จแล้ว เอ๊ะ ไม่นะ ทำไมมันเปื้อนออกมาข้างนอกอย่างนี้ล่ะ อือ รีบย้ายพรมไปเช็ดดีกว่า อ้า พรมหนักจังเลย อึด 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 เรียบร้อยแล้ว คุณแม่น่าจะไม่ว่าอะไรแล้วนะ อืม แล้วตอนนี้หนูก็หิวแล้วล่ะ ไปหาอาหารเช้าทานดีกว่า คุณแม่น่าจะเตรียมไว้แล้ว เอมม่า มาทานอาหารเช้าสิจ๊ะ นี่แม่เตรียมขนมปังช็อกโกแลตเอาไว้ให้แล้วนะ อืม ดูน่าทานจังเลยค่ะคุณแม่ งั้นก็ทานเยอะๆนะจ๊ะ แล้วก็นี่ ช็อกโกแลตร้อนๆจ้ะ อืม เฮ้ ได้กลิ่นอะไรแปลกๆนะ มันเหม็นเหม็น อืม โอ้โอไม่นะ หวังว่าคุณแม่คงไม่ได้กลิ่นจากเตียงของหนูนะ อืม อย่านะ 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 เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วด้วย เอมม่า อร่อยไหมจ๊ะ ให้แม่ทำเพิ่มให้อีกแผ่นหนึ่งไหม อ้าวไม่ค่ะคุณแม่ หนูยังทานแผ่นนี้ไม่หมดเลย แต่ว่าแม่ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆมาจากไหนก็ไม่รู้นะจ๊ะ สงสัยเป็นกลิ่นจากเจ้าแมวหมูซามิล่าน่ะ แอบไปถ่ายอุนจิไว้ตรงไหนก็ไม่รู้นะเนี่ย อืม เดี๋ยวแม่ไปหาดูก่อน ได้กลิ่นมัน กลิ่นมันมาจากแถวๆนี้แหละนะ อืม อืม เอมม่า เดี๋ยวหนูทานขนมปังไปก่อนนะจ๊ะ แล้วก็นี่โกโก้ร้อนอย่าลืมทานด้วยนะจ๊ะ เอ๊ะ กลิ่นมันมาจากไหนเนี่ย ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า เอ๊ะ ในห้องน้ำก็ยังสะอาดอยู่ อืม เอ๊ะ หรือว่าจากห้องนอนเข้าไปดูสักหน่อย โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ ไม่นะ คุณแม่ขึ้นไปข้างบน คุณแม่จะเห็นเตียงของหนูไหม หวังว่าไม่เห็นนะ โอ้ ทำไมเตียงสกปรกอย่างนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเตียงของเอมม่า เฮ้ย ทำไมถังน้ำ ผ้าคีริ้ว น้ำหอม เข้าไปอยู่ในเตียงของเอมม่า แล้วก็สกปรกไปหมดแบบนี้ โอ้ นี่มันน้ำหอมราคาแพงของมาร์ตินที่ฉันซื้อเป็นของขวัญให้วันเกิด โอ้ ดูสกปรกไปหมดเลย นี่มันกลิ่นอ้วก เอมม่าน่าจะอ้วกแล้วพยายามทำความสะอาด อ๋อ เอมม่านะเอมม่า อืม ไม่น่าเลย บอกแม่ก็ได้ เดี๋ยวแม่ทำช่วยทำความสะอาด ไม่น่าทำสกปรกเลอะเทอะแบบนี้ เอ๊ะ เอมม่าจ๊ะ หนูมีอะไรจะสารภาพกับแม่หรือเปล่าจ๊ะ ค่ะ คุณแม่คะ หนูขอดื่มโกโก้อีกสักแก้วได้ไหมคะ หนูยังไม่อิ่ม ได้สิจ๊ะ แต่ว่าหนูต้องบอกแม่ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นข้างบน อืม คุณแม่พูดถึงอะไรคะ เกิดอะไรขึ้นคะ หนูไม่รู้เรื่องค่ะ หนูอยู่ข้างล่างนี่ หนูกินอาหารเช้าอยู่ อืม จริงเหรอจ๊ะ งั้นขึ้นไปดูข้างบนกับแม่ไหม ไม่นะ คุณแม่ต้องโกรธมากแน่ๆเลย ต่อไปหนูคงโดนสั่งห้ามไม่ให้กินขนมไปอีกนานเลยล่ะ เอมม่า แม่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเตียงของลูก แต่ว่าเวลาที่เตียงของลูกสกปรก ลูกต้องบอกแม่ แม่จะได้ทำความสะอาดนะจ๊ะ อย่าทำสกปรกเลอะเทอะแบบนี้ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel สามารถกดปุ่ม Subscribe ได้ฟรี และแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณได้ด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ